วันนี้มันใช้ได้
บัตรที่จะลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็คือต้องเกิดก่อน
เดี๋ยวเราจะได้น้ำตาลสูงเกินในร่างกายก็จะเป็นปัญหาเรา นะคะ ได้ มากคือโรคอะไรกันทราบไหมคะโรคอะไรที่น่าจะเป็นมานานหรือยังอะคะ เพิ่งเป็นเหรอคะหรือว่าเป็นนายง่ายค่ะ ตามผิวหนังนะคะนะทีนี้ขั้นตามผิวหนังเรามีอะไรอีกคะช่วงนี้หน้ามีไหมคะตอนนี้ปลา หอยบึ้งมีไหมคะ นะอันนี้ถ้าใครมีแผลช่วงนี้จะอยู่ในน้ำแน่นอนนะคะนะต่อไปอีกโรคนึงตอนนี้ ผีก็ว่าอยากกินข้องติดมาตามขั้นตอนจริงๆก็คือ7ขั้นตอน ค่อยได้ล้างแล้วกันนะคะแต่ถ้าสะอาดที่นะคะซึ่งเรามาพบกัน มือนะ อีกตัวโรคทางเดินอาหารนะคะถ้าเราไม่ล้างมือ การล้างการได้ของเขาไม่ดีก่อนถึงเราก็ทำให้เราต้องเสียกินอาหารบูดหนาวล้างมือพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะเรามาล้างมือด้วยกันต่อไอ้คนอื่นต่อไปนะคะนะ ไอ้ได้5 ครั้งค่ะ สองที่สองล้างมือฝ่ามือทุกล้างมือค่ะ ค่ะ สลับมือ แล้วแม่ต้นทีอย่าต้นที ท่าที่สี่ค่ะ กรอบ ปอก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 ท่าที่หกก็คือ ตั้งมือแบบนี้แล้วก็ทู่กับฝ่ามือ นะ นะคะ ท่าที่เจ็ดก็ทู่ออกมาเป็นจุด ยกอยู่เพ่ค่ะถึงยก ท่าที่หก
ใส่ห่วงนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราเจอปัญหาเหล่านี้แล้วเราก็ป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ซ้ำได้นะคะ 15อย่างน้อยไปค่ะคุณลุง นะคะปีที่ผ่านมานะคะ
<laughs> อ่า จุดหน้าแน่นตรงนั้นเป็นพื้นที่นะครับกับปัญหาแต่ละชุมชนก็แตกต่างกันนะ กำลังวัดนี้ก็ มีอาชีพค้าขายบางมีอาชีพเกษตรบางนะครับส่วนมาทางเทศบาลก็ ทุกๆปีแล้วนะก็ต้อง ช่วงรัฐบาลคสช.โครงการในต่างๆนะครับ ก็ต้องกำดัดนะครับเป็นการร่วมมือระหว่าง ประชาชนเดือดร้อนตรงไหน นะครับ กับวันนี้นะครับ ได้ประจักษ์ต่างๆนะครับแต่ว่า
คือว่าบอน ไม่ค่อยมีกันแล้ว หลายๆบ้านครับ หมด กาน้ำมันดับแรก มีมั่ง เกี่ยวกับ ด้าน
ใหญ่สุด มันมีพื้นที่ดี ไม่รู้ย่านไหนแล้วนะ
ถ้าตั้งมันจะ
นะ
ตั้งทางสำโรงอะไรประมาณนี้
ต่างทำรอง
ครับ
ตึงแหล่งน้ำมา
ไอ้เทศบาลไปส่งนะครับ ส่ง กลับมาเติมเป็นระยะ จะพอหน้าแรงนะนั่น จะพอหน้าแรง ครับ
คนที่สาม
มานะมานะอยู่นี่มานะ
คนที่หกนะคะนายเฉลิมเพชรหัดค่ะ
ยากครับโอเค
ค่ะคนสุดท้ายนะคะ
คนสร้างป้าไปดีนะนะ
ค่ะ กระเป๋ายา ค่ะคนต่อไปเตรียมตัวนะคะ คนที่สามเตรียมตัวนะคะรับกระเป๋า คนที่สี่นะคะ คนที่ห้านะคะนายผันพนมรัก คนที่เจ็ดนะคะนางเครื่องทองบุญค่ะน้อยยิ้วประพัฒน์นะคะยิ้วประพันธ์ค่ะ ฝ้ายเพชรหัดค่ะ
ไปเป็นอัพ อะไรยากต้อง ศูนย์พึ่งไม่ติด
มองกล้องครับมองกล้อง
ยกมือว่าเห็นด้วย